สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ป่วยนะครับก็เมื่อวานไปหาหมอเนาะ ตามที่ลงในคลิปนะครับเท้าผมก็ยัง ก็ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ไม่ ยังไม่หายนะครับก็เพิ่งวันเดียวเองเนาะกินยาเขา แค่วันเดียวเองนะครับวันนี้ก็ต้องทำงานอีกแล้วครับเนี่ยครับ ติดพ่วงนะครับติดพ่วงเจ้า เอ่อ เอส วาย เอ็ม นะครับ คือเรานัดลูกค้าไว้แล้วนะครับก็ เขาเขาก็หยุดวันนี้ด้วยนะครับเขาหยุดงานวันนี้นะครับ พอเจ็บก็ต้องทำครับป่วยก็ต้องทำนะครับคือทำแค่งานเดียวเนี่ยครับเนี่ยครับผมปิดร้านทำเลยนะเพราะว่า ว่าว่าจะพักผ่อนแล้วจะไปเปิดอีกทีวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ แต่ว่ามันได้รับปากลูกค้าไว้แล้วนะครับ เราทิ้งไม่ได้นะครับเขาก็หยุดงานมาแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำให้เขานะ คือเราต้องรับผิดชอบงานเราด้วยนะครับถึงเราจะป่วย ก็ต้องทำครับเนื่องจากว่า เราได้รับปากเขาไปแล้วเนาะ ถ้ารับปากแล้วทำไม่ได้ก็ เดี๋ยวเขาจะ บ่นอีกว่าหยุดงานแล้วนะมันก็เสียเสียเวลาเขานะครับ ไม่มีปัญหาครับเราก็ จะทำแค่งานเดียว ของวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็หยุดอีก ครับถ้าวันจันทร์ไม่ดีขึ้นก็คงจะหยุดต่อแต่ถ้ามัน พอทุเลาแล้วพอทำงานได้ก็จะเปิดร้านทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดออกแล้วครับถอดถอด ถอดขาตั้งข้างนะครับแล้วก็ การตกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาออกแบบครับว่าเราจะยึดยังไงนะครับตรงนี้ก็จะต้อง เชื่อมนะครับเชื่อมตรงอกเขานะครับตรงตรงนี้นะครับ หาเหล็กมาเชื่อมนะครับแล้วก็ ยึดใส่นะครับ พ่วงเขาสั่งมานะครับ พ่วงเขาซื้อมาเองนะครับผมแค่ติดตั้งให้เขาเฉยๆนะ ก็ผมก็ทำอยู่นะแต่ว่า มันไม่มีเวลาทำนะครับจริงๆแล้วตัวพ่วงผมก็ทำอยู่ แต่ไม่มีเวลาครับ ก็ให้เขาซื้อมาดีกว่านะครับ ต่อไปก็คงจะจะไม่ได้ทำแล้วแหละคงจะให้เขาซื้อเอาดีกว่าครับ สะดวกกว่าเราก็แค่รับติดตั้งเอาก็พอครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะติดตั้งก่อนครับ จะมาออกแบบหาจุดยึดก่อนนะครับแล้วก็ แล้วคอยดูกันครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหนครับหรือว่า ติดตั้งเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนนี้ก็ได้เชื่อมหูมาแล้วนะครับ เชื่อมหูแล้วเริ่มเอา วางดูคร่าวๆก่อนครับ ว่าเราจะ ว่าจะเอา ระยะเท่าไหร่นะครับ วางอย่างนี้ครับ แล้วเวลาติดตั้งนะครับ เวลายึดจริงๆ ผมจะ ผมจะเอารถลงจากขาตั้งคู่นะครับ แล้วมาจอดเทียบพ่วงนะครับ ผมจะตั้งพ่วงให้มันได้ระดับก่อน ตั้งพ่วงให้มันได้ระดับ ไม่ไม่หัวทิ่มหรือไม่ตูดทิ่มนะ มันไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตั้งให้มันได้ตรง แล้วก็จะเอารถลงจากขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็มาเทียบ ต้องมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนครับ มาจับแล้วก็วัด ยึด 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 ข้างหน้ากับข้างหลังก่อนนะครับ แล้วค่อยยึดข้างล่างทีหลังนะครับ นี่คือคร่าวๆครับ เดี๋ยวให้ดู ติดตั้งแต่พอติดตั้งเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เอาติดรถนะครับ ไม่ไม่ไม่ชิดกับรถมากนะครับ ถ้าชิดกับรถมาก เวลาเราขับแล้วขาเราจะมาติดพ่วง มันจะขับ มันจะขับไม่ไม่ไม่สนุกอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เหล็กยึดหมดครับ เดี๋ยวได้เหล็กยึดมาแล้วมาเชื่อมใส่แต่จะให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ยึดแล้วมีเหล็กค้ำนะครับ ตัวนี้ก็ค้ำไว้ มันก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ก็ออกไปลองขี่แล้วครับ ขี่ดีไม่มีดึงครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อคอให้มันแน่นนะครับ ใส่พ่วงข้างเราต้อง ตีคอให้มันแน่นด้วยนะครับ โอ้ย กล้องจะสั่นนะครับ เดินกระดึบกระดึบนะครับ นี่ครับ วางมาหลังกว่านี้สักสิบเซนก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเขามีฝาท้ายนะครับ เวลาใส่ของ เวลานั่งเราก็นั่ง ข้างหลังเราถ้าคนตัวใหญ่ให้นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวเล็กตัวเบาให้นั่งด้านหน้า ถึงจะขับง่ายนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดพ่วงนะครับ ติดพ่วงข้างนะครับ ไอ้กาแฟลองก่อนเพื่อนเลย สำรวจครับ มันเป็น คิว ซี ครับ คิว ซี ต้องสำรวจ เดี๋ยวจะตีคอให้เขาให้มันแน่นๆนะครับ แต่ก็อย่าแน่นถึงกับเลี้ยวไม่ได้นะครับ เอาแบบพอหนืดๆ ก็ขี่สนุกแล้วครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ